ก็ข้อยยังเป็นเด็กน้อย ก็ข้อยยังบ่ทันใหญ่ คันแม่นสิลองเปิดใจ สิมีผู้ใดบ่น้อ อยากเข้ามารับเลี้ยงต้อยแต่แต่ โอ้น้อยๆบ่ทันไง อยากไปไสมาไส ก็ตามใจทุกอย่าง ก็ข้อยยังเป็นหมาคำน้อย โตน้อยๆบ่ทันใหญ่ คันแม่นมันเอ้ยคันแม่นปะนะ แม่นสิตกเอ้ย
จำเนื้อเจ้าของบ่ได้บัดนี้
คันตกลงปลงใจ ให้ฟ้าวไปบอกอีพ่อ ให้ฟ้าวไปขออีแม่ ก็ข้อยยังเป็นเด็กน้อย ก็ข้อยยังบ่ทันใหญ่ คันแม่นสิลองเปิดใจ สิมีผู้ใดบ่น้อ อยากเข้ามารับเลี้ยงต้อยแต่แต่ โอ้น้อยๆบ่ทันไง อยากไปไสมาไส ก็ตามใจทุกอย่าง ก็ข้อยยังเป็นหมาคำน้อย โตน้อยๆบ่ทันใหญ่ คันแม่นมันเอ้ยคันแม่นปะนะ แม่นสิตกเอ้ย
จำเนื้อเจ้าของบ่ได้บัดนี้
คันตกลงปลงใจ ให้ฟ้าวไปบอกอีพ่อ ให้ฟ้าวไปขออีแม่